ออกค่าเมื่อทรงค่าเมื่อทรงวิพี่น้องเขากูก็กูตีกูแลนคาเนาะค่ะในวิดีโอตัวในคาเนาะเตมาสอนปันดิกได้ค่ะเมื่อเร็วถึงการสอนไม่ออฟในคาเนาะออกค่ะอย่าก็อย่าไปลืมปันในแท่งกันติ๊กแชร์ก็กำสองกำคาเนาะออกค่ะอ่าสิบอดีปูกำมันตั้งอะคาเนาะมาสิบอดีหมายหกกะค่ะยาหอยปลาเพชรยอบยาหอยปลาเพชรยักยอบยาหอยปลาเพชรจำยอบยาหอยปลาเพชรจำนายอบยาหอยปลาเพชรจำได้ยอบยาหอยปลาเพชรได้ขึ้นยอบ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 แถวเจ็ดค่ะเนาะตาหอยปลาเพชรตอบตาหอยปลาเพชรยักตอบตาหอยปลาเพชรจำตอบตาหอยปลาเพชรจำนาตอบตาหอยปลาเพชรจำเตอตอบตาหอยปลาเพชรได้ขึ้นตอบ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 แถวแปดค่ะเนาะทาหอยปลาเพชรทอบทาหอยปลาเพชรยากทอบทาหอยปลาเพชรจำทอบทาหอยปลาเพชรจำนาทอบทาหอยปลาเพชรจำเตอทอบทาหอยปลาเพชรได้ขึ้นทอบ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 ข้อเก้าค่ะเนาะนาหอยปลาเพชรนอบนาหอยปลาเพชรยากนอบนาหอยปลาเพชรจำนอบนาหอยปลาเพชรจำนานอบนาหอยปลาเพชรจำเตอนอบนาหอยปลาเพชรได้ขึ้นนอบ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 แถวสิบค่ะเนาะปลาหอยปลาเพชรปอบปลาหอยปลาเพชรยักษ์ปอบปลาหอยปลาเพชรจำปอบปลาหอยปลาเพชรจำนาปอบปลาหอยปลาเพชรจำเตอปอบปลาหอยปลาเพชรได้ขึ้นปอบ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 ออกคาแถวหกแถงกำค่ะเนาะยอบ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 แถวเจ็ดค่ะตอบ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 แถวแปดค่ะเนาะทอบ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 ขอเก่าค่ะนอบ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 แถวสิบค่ะปอบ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 ออกค่ะแถวหกแดงกำค่ะเนาะยอบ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 แถวเจ็ดค่ะตอบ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 แถวแปดค่ะเนาะทอบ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 ขอเก้าค่ะนอบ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 แถวสิบค่ะเนาะปอบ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 ออกค่ะอย่าก็อย่าไปลืมปันในแน่กันติ๊กแชร์ก็กำสองกำค่ะเนาะออกค่ะก็ดังติ๊กแชร์ติ๊กแผ่ค่ะเนาะสู้ต้องเฮอตื้อทีค่ะอยู่ดีกินมันมีเงินมีค้ำกันกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะค่ะยินดีฮับตอนดูเห็นเก่าดูเห็นใหม่ค่ะเนาะอ่าแล้วก็อย่าไปลืมปันเห็นแห้งกันค่ะเนาะออกค่ะเมื่อทรงค่ะยินดีฮับตอนกูก็ค่ะเนาะออกค่ะเมื่อทรงค่ะ